สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาพันไม้ by นิตยานะคะสวัสดีวันหยุดนะคะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ก็วันนี้มาสุขสดชื่นกับต้นไม้สวยๆนะคะในสวนของพี่นิดนะคะก็ที่เห็นอยู่นี้ ดอกยังไม่โรยลาเลยนะคะก็ประมาณ20วันที่พี่นิดมา ตัดมาปลูก ดอกตัวนี้ยังไม่โรยนะคะเพื่อนๆกุหลาบหิน ดอกสีแดงนะคะงามอยู่นะคะก็แนะนำเลยนะคะใครที่จะ ปลูกกุหลาบหินดอกสีสวยๆก็ประมาณนี้นะคะ ไปหาปลูกกันได้นะคะเศรษฐี พันล้านนะคะก็สวยงามนะคะเพื่อนๆปลูกปักทิ้งๆเอาไว้ให้คนที่บ้านนะคะมาฉีดพรม น้ำตั้งแต่วันที่ปลูกเอาไว้พี่นิดก็ไม่ได้เข้ามาดูนะคะมาวันนี้ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ เอาตัวด่างตัวโน้นก่อนนะคะที่ตัดยอดปักเอาไว้นะคะ มันเป็นแปลงนะคะพี่นิดลงแปลงเอาไว้ ก็มาดูรากกันนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเห็นว่า ราก เกิดสวยงามเยอะนะคะอันนี้ ตัวนี้อันนี้รากทั้งนั้นเลยนะคะ แบบนี้นะคะก็ถ้าใครจะเพิ่มจำนวนนะคะก็ให้ทำลักษณะนี้นำใบจิ้มจิ้มเอาไว้นะคะเขาก็จะเกิด ขึ้นมานะคะแล้วเราค่อยไปนำไปปลูกลงกระถางนะคะตัวนี้ได้หมดเลยนะคะ เนี่ย ต้น เนี่ยค่ะ นี้ก็จะเป็นต้นที่เราปลูกเอาไว้นะคะเป็นพันธุ์ใบด่างนะคะก็ วางทิ้งเอาไว้ปลูกปักทิ้งเอาไว้นะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะก็เราก็จะนำไปปลูกเปลี่ยนใส่กระถางเนี่ย นะคะ มันก็เป็นง่ายดูแลง่ายนะคะได้จำนวนสวยด้วยสวยงามด้วยนะคะ มีรากหมดแล้วนะคะพี่นี่ก็จะถอนออก และนำไปปลูกใส่กระถาง ต่อไปนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะนำไปปลูกต่อไป มีรากแล้วนะคะก็วางลงไปเลยแบบนี้นะคะกระถางหนึ่งสัก3ใบก็พอนะคะเวลาเขาเป็นต้นขึ้นมาก็จะ พอดีนะคะอันนี้ เนี่ยประมาณนี้นะคะใส่แค่3ใบกระถางละ3ใบนะคะริบบิ้น ชาลีใบด่างนะคะ งดงามดีนะคะเพื่อนๆลงแปลงเอาไว้นะคะก็สามารถ ตัดเพื่อทำการขยายพันธุ์ ได้แล้วนะคะตัวริบบิ้นชาลี ในไลฟ์ถัดไปนะคะพี่นิดจะมาสอนให้วิธีการปักการจิ้มนะคะให้ทำอย่างไรนะให้ติดและเป็นพุ่มสวยๆนะคะก็ตัวนี้เป็นริบบิ้นชาลีงามทุกจุดเลยนะคะเพื่อนๆตัวนี้ ปลูกทิ้งๆเอาไว้นะคะ ตัดปลูกปักนะคะตัวไหน มีหน่อขึ้นมาเราก็สามารถขยายพันธุ์นะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะก็คงจะ ประมาณนี้นะคะพาเพื่อนๆมาชมที่ปลูกเอาไว้นะคะตัวนี้ใบด่างที่ปลูกเอาไว้ก็ประสบความสำเร็จงดงามดีนะคะก็ส่วน ปลายยอดก็จะได้อีกหลายต้นนะคะประมาณอีกสัก2สัปดาห์พี่นี่ก็มาตัดใหม่ได้อีกแล้วนะคะตัวนี้ ก็ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆกุหลาบหินไม่ยากนะคะเลี้ยงรู้ใจแล้วไม่ยากเลยนะคะตัวนี้ก็สำหรับไลฟ์นี้นะคะก็คงจะ ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะก็พามาชมไม้สวยๆในวันหยุดนะคะดอกยังไม่โรยลานะคะตัวนี้สวยงามดีมากๆขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม นานาพันไม้ by นิตยานะคะก็มีสาระน่ารู้มากมายนะคะมา นำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะคะลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ